ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
การไลฟ์เหมือนกันบุ๊กรู้สึกว่าบุ๊กต้องมาไลฟ์อะบุ๊กกลัวพี่ๆรอ บุ๊กอยู่ระยองค่ะตอนนี้อยู่ประแสสามแยกประแส อาม่ายังสาวอยู่เลยเด็กก็อยู่กับคุณแม่กับคุณยาย ขอดูอาม่าหน่อย
อาม่าสาวสาวสาวแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดครับ
พอแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดหนูได้ขนาดนี้คือแบบ เจ้าแม่นะ นี่การไม่ดื่มแอลกอฮอล์ดี
อันนี้อ่ะ
อืม
อืม
อ่า
รู้ส้มตำไม่ค่อยเผ็ด อาม่าเขา
แม่รู้ไหมว่าเบนซ์ยังแต่งตัวไม่เสร็จ
อยู่ไหนอะ
มันไม่มา
อ้าวเหรอ
แต่งตัวช้า
แต่งตัวไม่ทัน
เขาถามว่าอาม่าดูสดเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
ไม่ได้ดูผ่านไลฟ์นั่งดูสดเป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณค่ะพี่บาย กาวีกาวินรัตน์
อุ้ยไม่เดี๋ยวแก้วมา
ขอบคุณครับทุกคน
ขอน้ำแข็งหน่อยค่ะ
เนี่ยเขาใส่ไว้ให้น้อง
นี่ไงหนูทำไว้ให้
สองแก้วเลย
นี่ก็เลย เอาก็เบนซ์ไง
มันจะกินนะนั้นกินโค้ก
ใช่
เบนไม่มา
ขอน้ำแข็งหน่อยค่ะ
เบนนอนต่อ
นี่มันลีลาพี่
แล้วก็ไปนอนในร้านนวด
มันนะบอกตั้งแต่ทีแรกแล้วว่ามันอะไม่ต้องรอมันทำผมนาน แล้วพอดีเยไพอะเขามาทำสี มันก็ทำสีใช่ไหมพอทำสีเสร็จมันก็เดินไปอีกมันบอกก็บอกแล้วไงว่าไม่ไป
อืม
แล้วเยไพเขาบอกว่าเอ้ามาไม่ทันเลยเขาไปยังน่ะจะถ่ายรูปหน่อย
โอ้ย
อู้ เยไพเยไพ
พูดเหรอ อืม
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามา
พี่ต้องถามพี่กระต่ายว่าเขายังเหลือตังค์กินข้าวอยู่ไหม
เมื่อเช้านี้ คนเดินไปเดินมาเขาดูกับแม่เอ๊ะมันเดินทำไม
พี่กระต่ายครับ พี่กระต่ายเป็นหุ้น TikTok
แล้วแบบ
อ๋อแล้วโอ๋เขาด่าแม่
เดี๋ยวพี่กระต่ายมาถ้ากรุงเทพทักมานะครับ
แล้ว
เดี๋ยวชวนไปกินโมโม่พาราไดซ์นะครับห้ามจ่ายด้วยนะ
เมื่อกี้นุ้ยจะกลับไปอีกรอบหนึ่งยังถามยังบอกจะมาดู
นะครับ
<laughs> พี่พี่กระต่ายครับ
จริงหาคนกินเนื้อไหมครับกินเนื้อไหมครับ
ส่งขนาดนี้พี่กระต่าย
คุณคุณกระต่ายเนี่ยเขาให้ทุกวันเลยเนาะ
ให้เยอะมาก
น้องจะสั่งอะไรอีกอ่ะเนี่ยสั่งแค่เนี้ยเอาอะไรอีก
เยอะมากแล้วนะ ส้มตำอะไรอีกไหม
ไม่ไม่อยากกิน อยากกินเที่ยง เมื่อกี้ก็กินข้าวเหนียวแล้วมั้ง
อาม่าอาม่าว่าเผ็ดนะ
กินจะ
บุ๊กว่าเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดพี่กระต่ายบอกกินซอยจุพี่เอพาไปกินได้พี่เอมีร้านเยอะมากวันนั้นที่พี่พาหนูไปกินไงแต่หนูกินไม่เป็นอ่ะ
เอาจุเลยเหรอ อืม มันมี มันมีของของร้านอีทโปงลาง
พี่เอพาไปกินได้พี่กระต่ายทักมานะเดี๋ยวให้พี่เอพาไปกิน พึ่งหวัดดี
ซอยจุเดือดเลยนะ
น่าสวยมากขอบคุณนะคะพี่กระต่ายคะมือนี้ให้พี่บุ๊กเลี้ยงข้าวไหมคะ เออหนูก็แอบคิดแหละว่าอาจจะต้องเลี้ยงข้าวพี่กระต่ายบ้าง
ให้เยอะเลยอะเนาะ
อืม
พี่ก็
คนเนี้ย
ส่งไม่หยุด มาจานบ้านหนูสวนทุเรียนเด็กก็อยู่กับคุณแม่กับคุณยายค่ะ เมื่อคืนเจอที่แลบแม่พิมพ์น่ารักขอบคุณค่ะ เชื่ออะไรแล้วเขาออกไม่ได้อยู่ระยองกันค่ะตอนนี้อาม่าค่ะพี่นาชา ขอบคุณค่ะพี่ขอปอเอาพี่เอเข้ามาทำไมอ่ะ
ครับเข้ามาดู
ค่ะ
กินกรอบๆก็ยาก
พี่พี่กินข้าวกันหรือยัง <laughs> พี่กัญญาสิงห์
แต่ร้านนั้นมันลูกเล็กนะแม่ลูกละโลมันน่าจะแกะยาก
อืม
หึ
ก็ซื้อมาเดี๋ยวแม่ฉีกฉีกแล้วให้ก่อน
โทษนะคะ
เอ้ยเขาฉีกนั่นเลยเลย
แม่จะไปกรีดทำไมลูกละกิโลไม่ต้องกรีดเราแค่เอามีดขึ้นก็พอ
คือชอบกินทำไมตัวผอม
เพราะว่า พ่อตรง
นั่งตรงนี้ไม่มีพัดลมเลยบุ๊กมา
อืม
เคยสั่งตำผลไม้ที่ไหนที่มันมีผลไม้เป็นสิบอย่างที่ไหนวะบุ๊ก
ที่ให้เยอะ คุณไกล
อืม
เออเออได้
อืม กินไก่
พี่เอยิ้มขอบคุณค่ะบุ๊กไม่ได้ทำวีเนียร์ครับผม
ไม่รู้ไม่รู้ผักอะไรบ้าง
ที่อะไรแต่อะไรไม่รู้ผลไม้ไม่รู้จักก็แปลกหน่อย
สวัสดีนะบุ๊กกินข้าวแป๊บนึงพี่ขอปอขอบคุณค่ะ เอบุ๊กพากินพาเที่ยว ดูนะ
ที่ฟันเป็นแผงนี้ไม่ใช่วีเนียร์ครับมันเป็นของจริง
ก็แค่ไม่ชอบ
ตอนเด็กๆอ่ะ ให้แปรงฟันไม่อยากจะแปรงอ่ะเนาะเด็กอ่ะ พอโตมาเนี่ยเพิ่งมารู้ซึ้งไง บ่นทุกวัน
แต่ก็ได้สวยดี
กินจริงจังมาก
ครับ โอ้ทอดมัน
อืมที่เอามาให้ลอง
signature ของ
น้ำจิ้มเต็มไปหมดเลย
ประแสคือจังหวัด
มันร้อนมากพี่เอเป่าก่อน
คือคือตำบล
พี่เอเป่าก่อนมันร้อนมาก
หรือโรงพยาบาล
เป่าก่อนฟังหนูนะ
เป็นตำบลเลย
ทอดมันปลาของนี้
ร้อนพี่เอ นึกว่ามีเลโก้มาด้วยตอนนี้ น้องบุ๊กจะแดงที่แปดลูก ก็บอกว่าตอนไหนน้องก็กิน จริง
เมื่อคืนมีคนมีคนอัดนอนกลนไหม
โอ้โหเห็นแม่ถ่ายรูปอ่ะ ไม่นอนหลับมาตอนไหนกันเลย
พี่เอฟังหนูนะ ใช้ลิปของสามอัน
โอ้ยน้อยอยู่
แล้วของสามอันนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าของอะไร ใช้สลับสลับกันค่ะ
อีให้ดีออมาตั้งหลายอัน
เผ็ด
บอกเผ็ดน้อยไม่ได้เขียนมั้งเนี่ย
อร่อยไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย ชอบ
อืมจริง เนี่ยไม่รู้หรอก รู้ไหม
เจ๊อยู่อ่างศิลากันนะ กินข้าว
ถ่ายแม่หน่อย
เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวไปเจอกันเพราะว่าตอนนี้อีอยู่อ่างศิลาแล้ว แวะกินข้าว
ไอ้แล้วก็บางแสน
แวะกินข้าวกันอยู่ มันบอกคนเยอะมาก
เจอกันวันนี้เหรอครับ
ใช่
เจอกันวันนี้เลย แต่เราก็ไม่รีบนะออกกี่โมงก็ได้ เดี๋ยวดูลูกค้าก่อน ร้านอยู่สามแยกประแสนะคะร้านทำผมอะค่ะ มันมีทิ้งลูกค้าอยู่ ทำสีแล้วก็ออกมาเดี๋ยวกลับไปล้าง ที่ร้านไม่มีลูกน้องค่ะทำคนเดียว
สอนแม่อะไรบ้าง
ทีนี้ทีนี้มันไล่ได้แล้วเราพูดทั้งวันเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้แม่รายได้แล้วอ่ะอืม
เราพูดทั้งวันเลย
ใช่อ๋อถ้าไม่มีลูกค้าก็พูดได้มีลูกค้าก็รายได้จริงๆ
ลูกค้าก็ยืนทำไปพูดไป โอ้ยเผ็ด
มีโปรนะคะต่อขนตาสองเก้าเก้าค่ะ
คนไหนแม่คนไหนลูก บางแสนคนเยอะ
ขอบคุณครับ
คนเยอะทุกที่
มันจะโค้กัน
ต้องไปตรวจเบาหวานแล้วเพราะว่าอาจจะได้มรดก
มีหลายอย่าง
อืม
ไว้ให้
อาม่าจะให้มรดกเป็นเบาหวานหรือเปล่า
นี่ไหนอ่ะ ไม่เป็นหวานหรอครับไม่ดูแข็งแรงนะ
ฉีดยา
แต่อืมต้องฉีดฉีดยาหวานน้อย เออ
พี่น้องเป็นกันหมด กรรมพันธุ์น่ะ
นี้อันเนี้ยมันอร่อย
ไม่
พี่พลพัฒน์สวัสดีค่ะ
กินกินเลย ต้องจำเป็น
ไม่นี่ดีกว่าอันนี้อร่อย
มันผักมันแต่แก่ๆอย่างเงี้ยอืม
นี่ผักชีก็กิน อันนี้ก็กิน
หมู
ของดีมีประโยชน์ต้องกิน
อุ้ย
ไม่ถนัดเลยอันเนี้ย
ข้าวหมูอะ
เอาเป็นรถนะ
จริงไอ้นี่ก็ไม่กินแผ่นอ่ะ ไม่กินแผ่น
บุ๊กห่อไป
สามพันสามร้อยคนกินข้าวกันไหมคะ แม่หรือน้องสาว แม่แม่
แม่แม่เป็นน้องสาว เฮ้ย
อุ้ยพี่หนูแอมขอบคุณค่ะ พี่หนูแอมเนี่ยก็รวมกับพี่หญิงกับพี่กระต่ายมาเลย มาซอยจุ
นัดรวมซอยจุ
ที่อยู่ขอนแก่นเหรอ
ซอยจุที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ชวนก็ไปกินต่อยจุคิดว่ารู้ว่าเขาอยู่ขอนแก่น
ต้องแจ้งพิกัดด้วยนะ ว่าจังหวัดไหนกันบ้าง
<laughs> พี่หญิงเนี่ยพี่หญิงพี่กระต่ายพี่หนูแอมมัดรวมกันมา มัดรวมกันมากินซอยจุ
มารวมกันมาอยู่มารวมกันมาพัทยาหรือสัตหีบนะ
แบบหนูขอบคุณนะคะ ที่พี่ๆส่งให้แต่ว่าเอาเอาเท่าที่แบบมีกำลังนะอย่าแบบอย่าส่งเยอะเกินไปหนูเกรงใจ
โอ้โห
โอ้ยพี่เลิฟเอบีโอ้ย ขอบคุณค่ะ เอาแบบเอาเท่าที่ เอาเท่าที่ได้นะ เกรงใจมาก
เดี๋ยวเขาพิมพ์กลับมาว่ารวยอ่ะ
โอเค เขาบอกว่าพี่เบียร์บอกว่า
ขอให้รวยขอให้รวย
พี่พี่เบียร์บอกว่าพี่เอเป็นหลานรักอาม่าไปแล้ว จริงได้กินข้าวกันก่อนดิ
น้องโก
อืมเขาตื่นก่อน
น้องโก น้องโกผมหมดเลยอะคนเดียว
เขาได้กินเพราะตื่นก่อน
น้องไม่ได้กิน
นะ
เขาตื่นก่อนเขาเลยได้กิน
เป็นแปดโมงไม่อยู่บอกสิบโมง
กูหนูขอโทษ
เออเดี๋ยว
หนูขอโทษได้ไหม
ได้ได้ได้
เออหนูขอโทษหนูง่วง
เดี๋ยวต้องมารออีกนะอะไรเงี้ยเจ็ดโมงไปตลาด
แล้วหนูหนูหนูก็รู้แล้วไงหนูก็เลยก็เลยไม่ตื่น
เดี๋ยวพี่ตื่นมาพี่ก็อาบน้ำเลยเก็บของ
เก่งมาก
รู้ว่ายังไงอาม่าก็ดูอยู่แล้วตอนเช้าอ่ะ เราไม่ต้องตื่นก็ได้
อืมใช่
มาเดิน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ